ในเลวีนิติบทที่ 16 ข้อ 9 ถึง 10 อาโรนจะถวายแพะตัวที่ใช้ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแต่แพะที่ได้รับเลือกโดยฉลากให้เป็นแพะรับบาปจะถูกนำมาถวายทั้งที่ยังมีชีวิตต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเป็นการลบบาปโดยส่งมันเข้าไปในถิ่นกันดารเป็นแพะรับบาป โกรปะปะชียะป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 ะชียะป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 ะชียะปะปะ โอระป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 ะยะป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 ะชียะ ปะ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 ระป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 ะชี โอโรมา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 ในพระธรรมฮีบรูบทที่5ข้อ1ถึง6มหาปุโรหิตทุกคนถูกเลือกจากมนุษย์และได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่แทนมนุษย์ในสิ่งสารพัดที่เกี่ยวกับพระเจ้าคือการถวายเครื่องบูชาและของถวายสำหรับการทรงอภัยโทษบาปมหาปุโรหิตสามารถปฏิบัติต่อหน้าผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการและกำลังหลงผิดไปนั้นอย่างเห็นอกเห็นใจเพราะเขาเองก็ตกในความอ่อนแอด้วยเหตุนี้มหาปุโรหิตจึงต้องถวายเครื่องบูชาสำหรับบาปของตนเองเช่นเดียวกับบาปของประชาชนไม่มีใครเอาตำแหน่งอันมีเกียรตินี้มาเป็นของตนเองได้ เขาต้องเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าเหมือนที่อาโรนได้รับดังนั้นพระคริสต์ก็เช่นกันพระองค์ได้ทรงยกพระองค์เองขึ้นรับเกียรติสิริแห่งการเป็นมหาปุโรหิตและพระเจ้าตรัสกับพระองค์ว่าเจ้าเป็นบุตรของเรา วันนี้เราได้เป็นบิดาของเจ้าและพระองค์ตรัสไว้ในอีกตอนหนึ่งว่าเจ้าเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบของเมลคีเซเดก ใช่แล้ว และเราไม่ได้เหมือนชนชาติอิสราเอลที่เราต้องให้ปุโรหิตถวาย เครื่องบูชา ไถ่บาปไม่ว่าจะเป็นแพะไม่ว่าจะเป็นแต่เรามีองค์พระเยซูคริสต์ที่เราจะเข้าไปหาพระองค์ได้ตลอดเวลาและจดจ่อกับพระองค์ได้ตลอดเวลา อย่าให้ความง่ายๆกลายเป็นสิ่งไร้ค่าอย่าให้ความง่ายๆกลายเป็นสิ่งไร้ค่าไม่เห็นความหมายของพระโลหิตของพระเยซูเป็นวาระของการที่เรานั้นจะสำรวจชีวิตสำรวจชีวิตจดจ่อ เพื่อเรานั้นจะไม่ถูกพิพากษาตามคนในโลกนี้ โคราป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 าชียาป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 ายาปาราปาราเก ใช่แล้วเราเป็นคริสตจักรที่ขับเคลื่อน ด้วยพระคุณพระพรความมั่งคั่งแต่อย่าลืมสิ่งที่เรา สิ่งนี้มันเป็นสิ่งใหญ่มากๆกับการสำรวจชีวิตนี่เป็นแก่นแท้สำคัญเลยคือการกลับใจใหม่ ถ้าเราไม่กลับใจใหม่แม้ว่าเราเรียนจบพระคัมภีร์เราก็จะไม่กลับใจใหม่แม้เราเป็นผู้รับใช้หรือเป็นศิษยาภิบาลเราก็จะไม่กลับใจใหม่ กลับใจใหม่เพื่อการปกคลุมจะอยู่ในชีวิตของเรา เพื่อการปกคลุมจะอยู่ในชีวิตของเราโกรบรกสิยาปะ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 เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญในพระวจนะที่จะ ทำให้พี่น้องนั้นได้จดจ่อกับการกลับใจใหม่ เมื่อเช้ามามี ก็รู้สึกว่า พระเจ้า รู้สึกว่าต้องเตือนพี่น้องเรื่อง ไม่เพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้า เหมือนในพระวจนะของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่29ข้อ1บุคคลที่ถูกตักเตือนบ่อยๆแต่ยังแข็งคอประเดี๋ยวคอจะหักรักษาไม่ได้ ถ้าเราเป็นคนที่ ถูกตักเตือนบ่อยๆพระเจ้าตักเตือนหรือสำแดงหรืออย่าชะล่าใจพี่น้อง มันจะไม่เป็นอย่างนั้นตลอดไปบางทีพระเจ้าจะปล่อยท่านแล้วท่าน เวลาที่พระเจ้าปล่อยให้มองดูในเอเสเคียลให้มองดูชนชาติอิสราเอล ท่านจะร้องน้ำตาเป็นสายเลือด ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น